สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการความดีสากลครับพบกันเช่นเคยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC กับผมองค์อาจธรรมนิธาครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเรานะครับพาทุกท่านมาเยี่ยมชมธุรกิจอีกแห่งหนึ่งครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นร้านต้นแบบความดีสากลที่คนดีสากลได้นำเอาหลักความดีสากลมาประยุกต์ใช้ในการบริหารธุรกิจจนกระทั่งเกิดความเจริญรุ่งเรืองในขณะเดียวกันจิตใจก็ขยายพองโตด้วยความดีสากลนั่นคือความสะอาดความเป็นระเบียบนำสู่ความสุภาพนุ่มนวลตรงต่อเวลาและการทำจิตให้ตั้งมั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโครงการสร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน 24 น.เข้ากะเข้ากลางเข้ากายแล้วก็ใช้โอกาสในการบริหารธุรกิจนั้นฝึกจิตแล้วก็ฝึกนิสัยไปด้วยนะครับร้านธุรกิจต้นบุญต้นแบบที่ผมกำลังกล่าวถึงก็คือร้านแห่งนี้ครับร้าน no's bra ใจกลางย่านโบ๊เบ๊แห่งนี้โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าของธุรกิจพูดคุยสนทนาในรายการเราเข้าไปด้านในกันนะครับ สวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีฮะ <laughs>
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้มีบุญอีกท่านหนึ่งนะครับที่รักบุญรักธรรมะแล้วก็รักเรื่องของความดีสากลด้วยนะครับนั่นคือคุณทัยพัศร์ ตรีเวฬุริยากรหรือว่าพี่เล็กเจ้าของธุรกิจร้าน no's bra ย่านโบ๊เบ๊แห่งนี้นะครับพี่เล็กครับก่อนจะพูดถึงเรื่องของความดีสากลที่มาเปล่งประกายที่ร้านแห่งนี้ต้องย้อนไปถึงธุรกิจของพี่เล็กก่อนครับจุดเริ่มต้นที่ทำธุรกิจด้านนี้เริ่มต้นมาอย่างไรครับ
เริ่มต้นตอนแรกนะคะคือไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ประเทศฮ่องกง
ครับ
นะฮะจากนั้นก็เขาบอกว่าประเทศจีนกำลังเปิดนะฮะน่าสนใจที่เข้าไปเดินดูว่ามีสินค้าอะไรบ้างก็เลยข้ามไปฝั่งประเทศจีนนะฮะพอข้ามไปเสร็จปุ๊บก็ไปดูเห็นสินค้าตัวนี้ที่เกี่ยวกับพวกกางเกงใน ก็เลยสั่งเข้ามาประมาณกระเป๋าหนึ่งโดยหิ้วเข้ามาเอง
ครับ
แล้วก็เอามาให้พี่สาวที่คิดว่าจะให้พี่สาวทำ
คือคิดว่าเราจะนำพาธุรกิจนี้เข้ามาให้กับพี่สาวอันนั้นคือแรกเริ่มเหรอครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วยังไงถึงได้มาเป็นร้าน
จากนั้นก็ให้พี่สาวดูฮะแล้วพี่สาวเขาดูแล้วเขาบอกว่าโอ้โหถ้าทางจะต้องใช้คนเยอะมากเลย
ครับผม ครับ
แล้วเขาไม่มีบุคลากรเขาเลยบอกว่าเขาก็เลยไม่ได้ทำแต่นี้เราหิ้วเข้ามาแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะงั้นเราก็ต้องขายสิก็เลยขายก็พอดีว่าเรามีช็อปอยู่ที่ทางตลาดจตุจักร นะฮะก็เลยเปิดทำที่นู่น
อ๋ออันนั้นคือเป็นแห่งแรกเริ่มต้นแล้วต่อเนื่องมาเป็นที่นี่เลยหรือเปล่าครับหรือว่า
จุดเริ่มต้นฮะใช่ฮะ อ๋อยังฮะจากนั้นเราก็มีการโตจากที่จตุจักรอีกสักปี2ปีทั้งขายปลีกแล้วก็เริ่มขายส่งด้วยพอลูกค้าเริ่มติดก็เริ่มขายส่ง
ครับ ครับ ครับ
จากนั้นเราก็รู้สึกว่าลูกค้าต้องการขายต้องการวันธรรมดาด้วยเราก็เลยมาเปิดร้านอยู่ที่กรุงทองพลาซ่าตรงประตูน้ำอะฮะแต่เนื่องจากร้านที่กรุงทองเป็นร้านที่เล็กแล้วไม่พอที่จะเก็บสต็อกได้เราต้องขยายมาที่โบ๊เบ๊
ครับ
แต่โบ๊เบ๊นี่เราขยายไปที่สาขาหนึ่งก่อนนะฮะสาขาหนึ่งคือห่างจากนี่ประมาณ500 เมตรได้ฮะ
ตอนนี้ก็ยังทำการอยู่
ยังอยู่ฮะยังทำอยู่
อ๋อแล้วก็มาตรงนี้
เป็นสาขาที่2ฮะ
อันนี้2คูหาเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ทั้งหมดกี่ชั้นครับพี่
ทั้งหมด8ชั้นฮะ
โอ้โฮ
ฮะ
แล้วชั้นบนนี่เป็นที่เก็บสต็อกด้วยใช่ไหมครับ
ชั้นบนมีเก็บสต็อกอยู่ประมาณ 3-4 ชั้นฮะ
ครับผมแล้วทราบว่าพี่เล็กเองนอกจากว่าจะทำธุรกิจแล้วก็ยังสั่งสมบุญกุศลอยู่เป็นนิจด้วย
ใช่ฮะ
แต่เดิมมีความคิดเห็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตหรือธุรกิจอย่างไรครับ
แต่ก่อนก็ไม่ได้มีความคิดเรื่องพวกนี้เพราะเราไม่ใช่คนที่วัดจ๋าคือไปทำบุญบ้างก็บางครั้งก็คือไปไหว้พระแล้วก็หยอดตู้20 บาทอะไรพวกนั้นนะฮะหลังจากนั้นก็มีความเชื่อเสมอว่าเราจะทำอะไรทุกอย่างต้องเก่งด้วยตัวเราเองก็คือ1สมอง2มือมาตลอด
ครับ ครับ ครับ
จนกระทั่งได้มาเปลี่ยนความคิดตอนที่เข้าวัดธรรมกายนี่แหละฮะ
ทำไมครับ
ก็คือได้เข้าใจในเรื่องของบุญมากขึ้นว่าสิ่งที่เราทำมามันไม่ใช่ที่เราสร้างได้เห็นในชาตินี้เป็นสิ่งที่เราสะสมมาตั้งแต่ในอดีตแล้วเราเพียงแค่มาสะสมเพิ่มเติมเข้าไป
บุญเก่าเป็นฐานแต่ก็ใช้ทุกวันบุญใหม่ก็ต้องสร้างเติม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพี่เล็กได้นำเอาแง่คิดเรื่องของ การทำบุญกุศลหรือการทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองด้วยการสร้างบารมีอย่างนี้นะครับนำมาประยุกต์ใช้อย่างไรบ้างครับ
ฮะ ก็จากที่เมื่อก่อนนี้เราเคยคิดว่าเราทำบุญนะฮะเราก็ทำไปแล้วก็จบๆไม่ได้คิดอะไรแต่หลังจากนั้นรู้สึกว่าทำบุญต้องมีประกอบด้วยคำว่าอธิษฐานที่จะสร้างตั้งผังไว้มีเป้าหมายชัดเจนว่าเราทำบุญเพื่ออะไร
อ๋อ
ใช่ไหมฮะจากนั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็ใจใสๆบางทีอธิษฐานบ้างไม่ได้อธิษฐานบ้างด้วยซ้ำค่ะ
<laughs> แต่ผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรครับ
ผลที่เกิดขึ้นนะฮะก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่เราเข้าวัดธุรกิจของเราเจริญขึ้นเรื่อยๆ
เห็นทราบว่าแต่เดิมแรกเริ่มธุรกิจนี้ก็เริ่มต้นจากอยากจะเป็นผู้ให้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ให้สมใจในปัจจุบันก็คือโอ้โหเรียกว่ามีร้านแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ออกไปถึงคนหมู่มาก
ฮะ
ตรงนี้มีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ก็คือว่าจากเดิมที่เราเคยคิดจากจุดเริ่มต้นเลยนะฮะที่มาทำอันนี้เนื่องจากว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าชื่อดังในประเทศไทยนะฮะ ก็รู้สึกว่าเขาขาย
เกี่ยวหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องชุดชั้นใน
ชุดชั้นในเนี่ยฮะแล้วเขาขายของในราคาที่แพง
ครับ
ซึ่งเรามองดูแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถทำในราคาที่ถูกได้และช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยได้ใช้ของดีๆบ้างมันก็น่าจะดี
ครับ
จากนั้นก็เลยเริ่มมีความคิดแล้วก็ทำ
คือคุณภาพเราก็ยังคงรักษาแต่ราคาเราทำให้คนหมู่มากได้เข้าถึงสินค้าของเราได้
ที่ ฮะ ถูกกว่าเขาฮะ ใช่ฮะราคาถูกกว่าสินค้าแบรนด์นี้ประมาณ5เท่า
ครับผม
นะฮะ
แล้วอย่างนี้มีแบบเขาเรียกอะไรนะครับ มีคนไป C&D บ้างไหมครับ <laughs> หรือว่า Copy and Development ไปพัฒนา
อ๋อ
<laughs> โดยไม่ได้มาขออนุญาตเราเนี่ยครับ
อ๋อมีแต่ก๊อปปี้ฮะแต่พัฒนาไม่มีฮะ
ไม่มี
ก๊อปปี้คือไม่ว่าคือทางเรานี่จะออกสินค้าตัวไหนเขาก็จะก๊อปทั้งแบบแล้วก๊อปทั้งป้ายก๊อปทั้งชื่อร้านทุกอย่างนะฮะซึ่งเราพยายามที่จะเปลี่ยนป้ายอยู่เรื่อยๆเพื่อจะให้ลูกค้ารู้สึกว่าโอเคนั่นคือของปลอมนี่ของแท้อยู่ตรงนี้
<laughs> ครับ ครับ
อะไรเงี้ยแต่เขาก็จะไปไล่ทำตลอดฮะ
ที่ถามครับ ที่ถามจุดนี้เพราะว่าเวลาทำธุรกิจแล้วมีการแข่งขันเนี่ย บางครั้ง การตั้งสติให้เราอยู่ในเขาเรียกอะไรฮะอยู่ในความใสเนี่ยมันก็บางทีมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับพอเจอสภาวะอย่างนี้เนี่ยพี่เล็กแก้ไขสภาวะจิตใจของเราอย่างไรครับมันรู้สึก
ฮะ อย่าฮะ
เอ๊ะทำไมก็ต้องทำอย่างนี้หรือว่าเราจะอยู่นิ่งๆแล้วจะไม่ทำอะไรหรือจะทำอย่างไรต่ออย่างเนี้ยครับ
ฮะ ต้องพูดเลยฮะว่าช่วงแรกที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราก็เพิ่งเข้าวัดมาไม่นานแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณต้องก๊อปด้วยทำไมคุณถึงไม่มีสมองในการที่คุณจะคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมา ใช่ไหมฮะก็เลยมองอย่างนั้นเสร็จปุ๊บก็เลยคิดก็เลยรู้สึกว่ามีความทุกข์ไหมทุกข์แล้วเราก็ถามตัวเองว่าแล้วเราทุกข์เราได้อะไรทางเขาก็ happy เขาก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นว่าเรามีเพื่อนเป็นทนายก็ตั้งเอกสารทุกอย่างแล้วพร้อมที่จะยื่นส่งฟ้องแล้วเพราะเราจดลิขสิทธิ์ด้วยใช่ไหมฮะแต่เนื่องจากเรามาคิดทีนึงว่าถ้าทำอย่างนั้นมันจะเกิดวิบากกรรมต่อไปเรื่อยๆก็ต้องบอกว่าเพราะธรรมะนี่แหละสอนเราทำให้เราวางได้
ครับ
หลังจากนั้นผลที่ได้รับก็คือธุรกิจของเรากลับดีขึ้นขายดีมากขึ้นต้องขอบคุณเขาที่ช่วยโปรโมทเรา
<laughs> ความคิดเปลี่ยนเลยแต่ว่า
ใช่ฮะเรามาคิดบวกฮะ
พี่เล็กก็ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แบบโดนเป็นฝ่ายโดนกระทำก็ไม่ใช่เราก็พยายามพัฒนา
ฮะ
เราแล้วก็รักษาการทำธุรกิจ
คุณภาพตัวเรา
ของเราแต่ว่ามุมของการแก้ไขถ้าบางครั้งแก้ไปก็ไม่ได้เกิดผลดีแถมทำให้ใจเราหมองเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องตัดใจบ้างใช่ไหมครับ
นะ ฮะ ใช่ฮะ
ดีจังเลยครับสำหรับโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลพี่เล็กได้ทราบข่าวจากใครอย่างไรครับ
อ๋อตอนแรกได้ทราบข่าวจากคุณกิมเชงนะคะคุณกิมเชงเป็นคนที่แนะนำตอนนั้นก็เรียนไปถึงรุ่นที่1รุ่นที่2จนกระทั่งเป็นรุ่นที่3แล้วนะคะก็รู้สึกว่ายังเฉยอยู่ทางคุณกิมเชงก็พยายามโทรมาเรื่อยๆว่าไปเรียนซิดีจริงๆนะคิดว่าเหมาะกับธุรกิจของคุณเลยเอามาปรับใช้ได้ได้แล้วก็บอกว่ายังไม่ว่างยังไม่ว่างคำเดียวจนกระทั่งไปเริ่มเรียนเอาตอนรุ่นที่3นั่นแหละฮะ
<laughs> ประมาณเมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วฮะ
โอ้นะครับนั่นคือ เป็นเลเวลที่1
เลเวลที่ 1
สำหรับโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลครอบครัวนักสร้างบารมีนะครับ
ฮะ
แรกเริ่มมีความคาดหวังไว้ไหมครับว่าไปอบรมไปสัมมนาครั้งนี้จะได้อะไรกลับมา
ไม่ได้คาดหวังเลยฮะเพราะคิดว่าก็เหมือนที่เราไปนั่งฟังแล้วหลวงพ่อทัตตะท่านสอนแต่ท่านเมตตามากท่านมาสอนให้เอานะไปฟังหน่อยแล้วกันไม่อยากให้คนชวนเสียกำลังใจ ก็เลยไปฟัง
ก็เรียกว่าเกรงใจบวกสนใจที่อยากจะไปใกล้ชิดแล้วก็ศึกษาคำสอนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
แล้วพอไปเข้าร่วมโครงการแล้วสิ่งที่ ตอบกลับเป็นความประทับใจของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
ความประทับใจมีหลายอย่างมากเลยค่ะเช่นที่ว่าเราจากหลักสูตรที่สอนและทำให้รู้สึกว่าพระอาจารย์ถาวรก็มีส่วนด้วยทำให้เกิดความประทับใจว่าเอ๊ะมันมีอะไรหลายอย่างนะที่โดนเราทำให้รู้สึกเราฟังแล้วมันใช่อ่ะถ้าเราเรียนไปแล้วเราเสียเวลา4 วันแต่เราไม่เอากลับมาปรับปรุงตัวเราเองเลยมันก็จะกระไรอยู่นะคะ
นะครับแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้พี่เล็กต่อเนื่องจากเลเวลที่1แล้วก็มาสู่เลเวลที่2และล่าสุดเห็นทราบว่าก็ไปเข้าร่วมเลเวลที่3ซึ่งทีมงานยังบอกว่าจะยังเป็นช่วงการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีขั้นตอนการเข้าร่วมของเราเนี่ยอะไรคือสิ่งที่จูงใจเราครับ
การจูงใจนะคะจากเลเวลที่1เราเรียนเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาใช้แต่ก็รู้สึกว่าการใช้ก็ยังไม่ได้ผลมากนักจนกระทั่งไปต่อเลเวลที่2ก็คือการดูแลผู้อื่นนะคะหลักสูตรที่1คือการดูแลตัวเองพอมาดูเราไปเรียนเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่ามีผลมากจากความที่เราลงลึกไปเรื่อยๆ เลเวลที่2เป็นเรื่องของทิฏฐิ นะคะเรารู้สึกว่าตัวเราเป็นคนมีทิฏฐิมากเพราะตัวเราเป็นคนไม่ชอบ service ใคร เราเป็นคนที่จะเรียกว่าเป็นคนดื้อด้วยไม่เชื่ออะไรง่ายๆแล้วความทิฏฐิตัวเองก็สูงแต่หลังจากไปเรียนกลับมาก็ต้องยอมรับตัวเองว่าลดลงไปที่ครึ่งๆเลยค่ะ
ครับ อะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกเราพอจะ สัมผัสตัวเองได้ว่ามันลดลงไปบ้างครับ
อย่างเช่นเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ว่าจะผิดจะถูกจะเป็นคนที่ขอโทษใครยาก นะคะ
คำว่าขอโทษ
คำว่าขอโทษก็เป็นเรื่องที่พูดออกมาจากปากตัวเองยากแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าไม่ผิดจริงๆต่อให้ทำยังไงก็ไม่มีทางขอโทษแต่ตอนนี้หลังจากกลับไปเรียนเขารู้สึกว่า เรายอมที่จะขอโทษเขาก่อนแม้บางครั้งเราจะรู้สึกว่าเราไม่ผิด อย่างเงี้ย
แต่ละสิ่งที่เราได้รับมันเอาชนะใจตัวเองได้
ชนะใจตัวเองได้ค่ะ
กับทีมงานล่ะครับเพราะว่านี่โอ้โหลูกน้องในร้านนี่น่าจะเยอะนะครับ
ประมาณ10 คนได้ค่ะ
ครับมีอะไรที่เรื่องทิฏฐิบางทีเราก็ต้องวัดกับอะไรเขาเรียกนะกับทีมงานนะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้เติมเต็มแล้วก็ปรับตัวเองครับ
อย่างเช่นว่าเมื่อก่อนนี้เวลาที่เราสอนเขาเราจะใช้เรียกว่าใช้อารมณ์ มากกว่าเหตุผลเวลาเราสอนเขาเราจะมีการดุเขาเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นเด็กกับเราเราจะดุเขาแล้วคิดว่าเราเป็นเจ้านายเขาถูกไหมฮะเราเป็นเฒ่าแก่เขาเราสามารถที่จะดุอะไรเขาก็ได้ถูกไหมฮะแต่หลังจากนั้นเราวางปุ๊บเราก็เลยมองเขาว่าความมีเหตุผลมีมากขึ้นเราคิดว่าในเมื่อเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เราต้องเปลี่ยนตัวเราเองก่อน
แล้วเลเวลที่3ที่พระอาจารย์บอกยังอยู่ในช่วงพัฒนาหลักสูตรเนี่ยนะครับ
ใช่ฮะ
ได้อะไรที่รู้สึกเติมเต็มขึ้นมาบ้างครับ
อย่างเช่นว่าหลักสูตรที่3เป็นเรื่องของการครองใจคนนะคะพูดอย่างไรเราจะครองใจเขาได้บางครั้งเราพูดให้เขาฟังแต่บางทีเราครองใจเขาไม่ได้เราอาจจะมีความน่ารักแต่เราอาจจะไม่มีปิโย ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่ใกล้ชิดเรา ก็อยากจะมาอยู่ใกล้ๆเราไม่ใช่เราไปทางไหนเขาวิ่งหนีกระเจิงหมดเขาบอกมาแล้วมาแล้วหนีกันหมดเลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่ความน่ารักของตัวเรา
อืม
ถูกไหมฮะพอเราไปเรียนเสร็จเรากลับมาพิจารณาตัวเองว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนที่เราต้องเริ่มแก้อีก
ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าจะพูดคุยกันในรายละเอียดคงจะเวลาไม่พอแน่นะครับ
ฮะ
ถ้าอยากจะรู้นี่ต้องเข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมที่ว่าเลเวลที่1แล้วก็ต่อ2ต่อ3แม้3ยังไม่ได้เป็นเลเวลที่ได้รับการเขาเรียกนะฮะถ้าเกิดเป็นทางโลกก็อนุมัติหลักสูตรนะครับ
ใช่ฮะ
<laughs> ก็คือยังพัฒนาอยู่แต่ก็เข้มข้นมีความสุข
ฮะ
แต่ว่าที่ผมอยากจะเติมเต็มก็คือความสุขที่นี่ร้าน
ฮะ
no's bra แห่งนี้มีความดีสากลเปล่งประกายทีเดียวนะครับเดี๋ยวพี่เล็กจะพาไปชมที่ไหนดีครับ
อยากไปชมที่ไหนบ้างล่ะฮะ
เห็นว่าที่สต็อกก็มีการจัด
ใช่ฮะสต็อกนี้เป็นตัวที่เอามาปรับปรุงแล้วได้ผลเยอะมากเลยฮะ
อยู่พื้นที่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ชั้นบนฮะชั้น 2 ฮะ
ครับครับงั้นขอโอกาสไปเยี่ยมชมนะครับ
เชิญเลยฮะ
ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้น2ของร้าน no's bra นะครับย่านโบ๊เบ๊ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสต็อกสำคัญเลย
ใช่ฮะ
นะครับมีกี่ชั้นครับถ้าเกิดว่าเก็บของ
เก็บของทั้งหมดมี4ชั้นฮะ
4 ชั้นข้างล่างเป็นโชว์รูมนะครับโอ้โหของเยอะนะฮะ
ค่ะ ใช่ฮะ ฮะ <chuckles>
ธุรกิจที่พี่เล็กบริหารอยู่นี้ถ้าเกิดโดยลักษณะสต็อกเนี่ยก็คือจะมาเป็นถุงๆนี้เลยเหรอครับ
ใช่ฮะอือฮึ
โอ้โหจะเยอะมากเลยนะ
ใช่เพราะเวลาสั่งผลิตทีเขาต้องให้ว่ากี่ร้อยโหลอะไรงั้นไปเลยฮะต่อรุ่น
ครับการขนส่งนี่ก็เห็นว่า มาทีก็จะมาเป็นล็อตใหญ่ๆ
ใช่ฮะ
ครับพี่เล็กครับการที่ได้ไปอบรมความดีสากลนำเอามาประยุกต์ใช้ในการจัดเรียงหรือว่าการบริหารสต็อกอย่างไรบ้างครับ
จากที่เราเรียนมานะฮะก็เรื่องของความมีระเบียบนะฮะแต่เดิมเนี่ยก่อนที่จะไปเรียนนะฮะไม่ได้คาดหวังอย่างที่แจ้งเมื่อกี้นะฮะว่าไม่ได้คาดหวังว่าเราเรียนแล้วจะได้มันใช้ประโยชน์อย่างไร
ครับ
แต่พอเรียนเสร็จปุ๊บความรู้สึกว่ามันมีประโยชน์จริงอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยฮะตรงทางเดินเนี่ยจะวางเป็นของแนวตั้งเวลาวางของไม่เป็นระเบียบปุ๊บของก็จะพังลงมาหมดเลยทั้งสองข้างเพราะของซ้ายขวาก็มีตรงกลางก็มีทางเดินก็เหลือนิดเดียว
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บเราเข้ามาจัดระเบียบเราได้แบ่งเลยฮะแบ่งเป็นประเภทกลุ่มสินค้าแล้วก็แบ่งเป็นเฉดสี
อ๋อ
มันมีส่วนช่วยทำให้เวลาหาของก็ง่ายเวลาเช็คสต็อกง่ายมาก
ครับ
ใช้เวลาสั้นลงเยอะเลยฮะ
แยกประเภทก่อน
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับแล้วก็มาแยกอันนี้คือแยกเป็นสีอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
แล้วยังมีต้องแยกไซส์อีกไหมครับ
อันนี้ไม่เป็นไซส์ฮะสินค้าตรงชั้นนี้จะเป็นสินค้าที่แยกแต่รหัสอย่างเดียว
อ๋อ
อย่างเช่นเป็นกลุ่มสปอร์ตอย่างเงี้ยสปอร์ตสำหรับเล่นกีฬาพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เราก็จะแยกไปเลยว่ากลุ่มสปอร์ตตรงนี้ตรงโซนนี้กลุ่มสปอร์ตทั้งหมดเพราะฉะนั้นแต่ละรุ่นก็จะมีรหัสสินค้าโดยที่เป็น
ครับ
free size ทั้งหมดเลยฮะ
ผลดีที่เกิดขึ้นเอาในเชิงธุรกิจก่อน
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราแยกของนะฮะทำให้สินค้าที่เราเคยเป็นสต็อกบวมนะฮะที่เราใช้คำว่าสต็อกบวมในวงการเสื้อผ้าหมายถึงของที่เก็บแล้วถูกทับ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 เอาไว้เราก็ได้นำขึ้นมาขายใหม่
คือมันเก็บไว้แล้วไม่ได้เปลี่ยนเป็นเงิน
ใช่ฮะ
ด้วยสภาวะที่เราไม่เห็น
เราไม่เห็นฮะแล้วเราให้พนักงานคุม แล้วเราไม่เห็นของพอเราถามกี่ครั้งเขาจะบอกว่าหมดแล้วหมดแล้วเราก็ต้องสั่งเข้าไปใหม่สั่งเข้าไปใหม่จนกระทั่งสต็อกของเนี่ยมันบวมไปหมดเลย นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือเหมือนทรัพย์ในร้านที่เราเขาเรียกอะไรนะฮะหาไม่เจอนะครับแต่ถ้าเกิดมาจัดอย่างนี้เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงครับการเปลี่ยนแปลง
แล้วเงินจมฮะ ใช่ฮะ ก็หาของง่ายขึ้นฮะทำให้รู้สึกว่าเราได้หาเงินจากสมบัติของตัวเราเอง
<laughs> ผมไปหลายๆท่านโดยเฉพาะท่านที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยค้าขายไม่ว่าจะประตูน้ำหรือโบ๊เบ๊เนี่ยจะพูดลักษณะเดียวกันเลยนะครับ
ฮะ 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 ใช่ฮะ
คือบางครั้งไม่รู้เลยว่ามีสมบัติอยู่ในร้านนี่เยอะมากที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสถานะที่พี่เล็กเจอก็คล้ายๆกัน
ฮะ อือฮึ คล้ายๆกันเยอะมากด้วยฮะอือฮึ
โอ้โหนะฮะพี่เล็กครับแล้วถ้าเกิดทีมงานตอนที่พี่เล็กอบรมผ่านกลับมาที่ร้านก็มีตอนนี้ลูกน้องก็ประมาณ10กว่าชีวิตใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
มาเริ่มต้นอย่างไรเพราะว่าภารกิจนี้คงต้องทำร่วมกันทั้งร้านครับ
ใช่ฮะก็กลับมาถึงปุ๊บก็ไฟแรงกลับมาถึงวันแรกก็ขอประชุมเลย
ครับ
ก็ประชุมปุ๊บแล้วก็เราก็บอกเลยว่าแต่ละแผนกเป็นยังไงอันดับแรกเราขอแค่2เรื่องนะเราขอแค่เรื่องความสะอาดข้อที่1เพราะรู้สึกเรารับไม่ได้กับการที่ทุกคนทานอาหารหรือการไม่เป็นระเบียบนะฮะข้อ2ก็คือเรื่องของระเบียบวินัยก็คือโอเคพวกคุณช่วยจัดของให้เป็นกลุ่มได้ไหมเป็นกลุ่มเป็นประเภทเพื่อเราจะได้หาของง่ายพอหลังจากนั้นก็ส่งพนักงานขึ้นมาเลยฮะโดยเฉพาะชั้นนี้เป็นชั้นที่ค่อนข้างจะรหัสสินค้าเยอะมากก็เลยบอกว่าโอเคงั้นส่งขึ้นมา
ครับ
2-3 คนเพื่อจัดแล้วก็รื้อของทั้งหมดเลยซึ่งตรงแนวกลางที่แจ้งไว้ฮะไม่ต่ำกว่าประมาณ 50-60 กระสอบ จากด้านหน้ามาถึงตรงนี้ฮะประมาณแล้วก็สูงชนเพดานเลยนะฮะ
คือตอนนี้ถ้าเกิดผมดูจากลักษณะที่พี่เล็กและทีมงานจัดระเบียบกันใหม่เนี่ยจะมีช่องทางเดินและเข้าถึงสินค้าได้ทุก
ใช่ฮะ
แทบจะทุกถุงเลยนะครับ
ใช่ฮะได้ง่ายขึ้น
แล้ว พอจะเข้าตรงไหนเราจะรู้สึกว่ามันเป็นสัดเป็นส่วน
ฮะ
หยิบก็ง่ายหมดก็รู้
ฮะ
แล้วทำอย่างไรให้มันยั่งยืนครับบางทีมันอาจจะคิดแหมความสะอาดความเป็นระเบียบบางทีมันเหมือนไฟไหม้ฟางนะ
ใช่ฮะ
คือลมทีนึงก็เรียบร้อยทีนึงพอปล่อยไว้ก็สเปะสปะ
ฮะ
พี่เล็กแก้ไขจุดตรงนี้อย่างไรครับ
ก็คือจะแจ้งกับเขาว่าโอเคนะเราจะวางเป็นระเบียบเพียงแค่ครั้งแรกอาจจะยุ่งยากเพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้นที่เราจะต้องเหนื่อยในการที่จัดวางแต่ครั้งต่อไปปุ๊บเนี่ยไม่ว่าสินค้าที่เราไปรีพีทกลับเข้ามานะฮะขอให้คุณวางตามตำแหน่งนั้นแต่ถ้าเกิดเราเห็นว่าของกองไหนน้อยขอให้เอามารวมกันเพื่อให้พื้นที่มีเหลือสำหรับสินค้าตัวใหม่เข้ามาอีก
ครับ
นะฮะ
สำคัญคือต้องทำเป็นประจำ
ใช่ฮะ
ผู้รับผิดชอบแบ่งสรรหน้าที่กันไหมครับ
แบ่งกันฮะ
ครับผม
ในแต่ละชั้นจะมีเด็กที่รับผิดชอบในแต่ละส่วนของตัวเอง
อ๋อ
ฮะ
นี่ถือว่าได้มีโอกาส ทีมงานก็ได้ฝึกเรื่องของความเป็นระเบียบ
ฮะ
ไปในตัวโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
และผลตอบรับของพนักงานหรือการเปลี่ยนแปลงไปของพนักงานที่ได้พอจะสังเกตได้มีอะไรน่าประทับใจบ้างครับ
สังเกตจาก ความสุขในตัวเขาความพอใจที่เวลาที่เราสอนเขาแล้วเราถามคนว่า คุณเห็นไหมระหว่างที่คุณเรียงของเนี่ยถึงแม้เราจะมีขายแค่3สีขาวดำเนื้อแล้วคุณสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณเรียงสีไม่เท่ากันเนี่ยเรียงแบบว่าสเปะสปะมองแล้วสบายใจไหมกับการที่เราจัดเรียงให้สีเดียวกันอยู่ติดกันแล้วรู้สึกสบายใจกว่ากันไหมความสบายตามันก็มาซึ่งความสบายใจของตัวเขาเขาบอกใช่ครับผมก็รู้สึกอย่างนั้น
อ๋อ
นะคะ
นี่เป็นเหมือนกุศโลบายให้เราได้ให้ธรรมะได้ฝึกจิตกับสิ่งที่เราต้องอยู่กับเขาเรียกว่าหลายชั่วโมงต่อวัน
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แล้วการเปลี่ยนแปลงทางด้าน การอยู่ร่วมกันหรือว่าการใช้กิจวัตรประจำวันมีอะไรที่รู้สึกในฐานะ หัวหน้าทีมงานนะครับรู้สึกประทับใจว่าเอาความดีสากลมาใช้แล้วลูกน้องเราเปลี่ยนไปมีอีกไหมครับ
มีฮะอย่างเช่นว่าความสะอาดถามว่าเขาสะอาดขึ้นไหมสะอาดอย่างเมื่อก่อนก็ทานข้าวนะฮะเขาก็ยังไม่มีความสะอาดเพียงพอ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาสอนเขาเรื่องความสะอาดในการใช้ห้องครัว
ครับ
ในการนั่งทานเสร็จต้องเก็บต้องเคลียร์เขาก็รู้สึกสะอาดขึ้นขยะขยะก็น้อยลงนะฮะ
ผมเดินเข้ามาเห็นถอดรองเท้ากันเป็นระเบียบน่าประทับใจมาก
อ๋อ อันนั้นคือเรื่องแรกเลยฮะเพราะบอกว่ารับไม่ได้เลยทุกครั้งที่เห็นรองเท้าเนี่ยคือข้างนี้ข้างหนึ่งฝั่งนี้ข้างหนึ่ง
อ๋อ
คือเขาวางไม่ถูกตำแหน่งถูกไหมฮะเวลาใครเขาจะไปส่งของหรือจะอะไรเงี้ยเขาก็จะขามันก็จะถูกเตะไปข้างหนึ่งคนละข้างอย่างนี้นะฮะ
พี่เล็กครับบางทีการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาถึงองค์กรเราด้วยคนจำนวนมากด้วยเนี่ยบางครั้งก็ต้องอาศัยทั้งกำลังใจแล้วก็การจับแง่คิดที่ดีนะครับ
ใช่ฮะ
พี่เล็กมีมุมมองตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
มุมมองนะคะเรื่องว่าโอเคถ้าคุณไปเรียนนะคะคุณไปเรียนเสร็จแล้วคุณมองแล้วคุณก็เรียนผ่านไปแล้วก็จบมันไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ถ้าคุณเรียนไปแล้วแล้วมันตกตะกอนแล้วคุณรู้สึกว่ามันน่าจะนำมาใช้กับในธุรกิจของตัวคุณเองมันก็จะเกิดประโยชน์ขึ้น อย่างเช่นนะคะโรงงานของเพื่อนกันที่ทำการเมนต์
อ๋อ
นะคะเขาทำแบบว่ารับตัดเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลเสื้อยืดทั้งหมดนะคะหลังจากนั้นนะคะเขาทำเราก็เลยแนะนำเขาว่าคุณน่าจะไปร่วมโครงการนะไปเรียนนะความดีสากลรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยจะเปิดเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะคะ ซึ่งเราถามว่าแล้วอาเฮียเคยทำยังไงกับโรงงานตัวเองเขาบอกผมก็เป็นเหมือนคนจีนทั่วๆไปผมเอาผ้าเป็นม้วนๆพอมาปูเสร็จปุ๊บผมตัดเสร็จเหลือเท่าไหร่ผมตัดแล้วผมก็โยนเข้าไปในกอง ซึ่งผมคิดว่าก็ไม่เป็นไรแล้วครั้งต่อไปทำยังไงอ๋อผมก็ไปคุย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 เพื่อจะหาผ้าม้วนนั้นแล้วมาตัดสำหรับออเดอร์คนต่อไป ซึ่งบอกว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะไม่สามารถควบคุมต้นทุนคุณได้เลย
ครับ
แล้วของมันก็จะหายากแล้วของมันก็จะสกปรกเพราะถูกวางทับๆกันอาจจะไม่รับการดูแล
ครับเทคนิควิธีการในการบริหารธุรกิจ บางครั้งเราก็ต้องมองกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราและถ้าเราได้นำเอาเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบซึ่งยังลึกซึ้งต่อไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยซึ่งเดี๋ยวคงได้มีโอกาสพูดคุยกันเนี่ยนำมาประยุกต์ใช้ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่น่าคิดนะครับเพราะว่าบางครั้งเราพัฒนาบุคลากรเราจะไปคิดถึงหลักสูตรที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนา Service Mind
ใช่ค่ะ
ไปคิดถึงเรื่องต่างๆที่บางทีมันก็ลึกซึ้งแต่จริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยความสะอาดความเป็นระเบียบและเมื่อสักครู่ที่ผมได้สัมผัสจากที่พี่เล็กได้กล่าวมาคือมองและได้ฝึกจิตฝึกใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันอยู่รอบตัวเราหมดเลย
ใช่ค่ะเรามาใช้กับชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
ความดีสากลดังนั้นตอนนี้ก็ถือว่ามีอานุภาพมากที่ร้านนี้ใช่ไหมครับ
มีมากค่ะ
โอ้นะฮะเปลี่ยนแปลงไปเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมครับลองลงไปอีกห้องหนึ่งที่เป็นโชว์รูมทราบว่าแม้ลูกค้าที่เดินเข้ามา พี่เล็กก็สังเกตว่ารู้สึกความดีสากลได้ซึมซับเข้ามาในจิตใจเขาด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาโชว์รูมอีกฟากหนึ่งนะครับจากที่เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นรายการเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เล็กตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ลูกค้าจะเข้ามาเลือกสรรสินค้าเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ความสะอาดความเป็นระเบียบผมเชื่อว่าทุกคนชอบแต่ว่าพอนำเอาความดีสากลก็คือเน้นเรื่องนี้พนักงานมีความสุขแล้วสังเกตว่าลูกค้ามีความสุขหรือมีพฤติกรรมในเชิงที่เรารู้สึกประทับใจกับการจัดความดีสากลที่ร้านได้อย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่ได้พบนะคะอย่างเช่นลูกค้าเนี่ยเขาจะทราบเลยว่าถ้าเขามาถึงเขาต้องการหาเกาะอกเขาจะเดินไปที่มุมโน้นแล้วก็จะมองหาว่าของถูกแบ่งช่องเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเขาจะมองปั๊บเลยเขาจะต้องการสีอะไรขาวดำเนื้อสีไหนขาดเขาก็จะหาช่องอื่นต่อทันที
ครับ อ๋อ
เขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าพูดว่าความเกรงใจมากขึ้น
ครับ
เช่นเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขามาเลือกซื้อเสื้อในเขาจะลื้อแทบจะทุกห่อทั้งที่เราบอกเรามีโชว์อยู่ด้านนี้แต่เขาก็จะลื้อทุกๆห่อเปิดดูไซส์แล้วไม่พอใจเขาก็ใส่ช่องนี้แล้วก็ย้ายไปใส่ถุงอื่นซึ่งเวลาเขาไปแล้วเด็กจะต้องมาคอยเก็บเข้าตำแหน่งของตัวเองทุกครั้งซึ่งเหนื่อยมากหลังจากเราจัดระเบียบทุกอย่างให้ดีขึ้นเวลาเขาจะเลือกเขาจะถามว่าของป้าจะเลือกไซส์นี้ป้าจะเอาตรงถุงไหนดีหนูเขาก็จะเลือกตามถุงนั้นแล้วเวลาเขาเปิดดูเสร็จเขาก็จะเก็บตามห่อแล้วพับซีลถุงแล้วก็ใส่ตามถุงตามกลับไป
เนี่ยการจัดสิ่งแวดล้อมนี่สำคัญ
ฮะ ใช่ฮะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพเนี่ยอย่างเงี้ยตอนนี้เราวางเอาไว้เนี่ยเป็นสีอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
โดยพื้นฐานของทุกคนก็มีอะไรนะครับมีความดีในตัวเองอยู่แล้วคือการที่จะไปวางให้มันเละละสเปะสปะเนี่ยก็ไม่อยากทำ
ใช่ฮะ เขาก็ไม่อยากทำ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไว้อย่างนั้นคือเราเริ่มต้นไว้สเปะสปะเนี่ย
ฮะ
เขาก็มาเติม
เขาก็มาเติมให้มันเละกว่าเดิมฮะ
<laughs> นี่ชัดเจนทีเดียวนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อถึงได้บอกว่าการจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีขึ้นให้เกิดขึ้นต้องเริ่มต้นจากบุคคลที่เก่งที่สุดดีที่สุดก็คือตัวเราเองก่อนใช่ไหมครับแล้วก็จะส่งผลถึงบุคคลรอบข้างด้วย
ฮะฮะ ใช่ฮะ ฮะ
ครับพี่เล็กครับถ้าพูดถึงในมุมทางด้านธุรกิจเนี่ยมองว่าการเข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลส่งผลอย่างไรบ้างอันนี้พูดเผื่อไปถึงเจ้าของธุรกิจท่านอื่นๆด้วยนะครับ
ฮะอยากจะแนะนำและเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนนะจากการที่เราไปสัมผัสไปเรียนมาแล้วในกลุ่มเพื่อนๆที่อยู่ประตูน้ำได้นำกลับมาใช้และได้พบว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยเช่นแค่คุณคิดว่าคุณไป4วันคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสูญเสียรายได้ไปพอประมาณแต่คุณลองคิดกลับไปว่าหลังจากนั้นคุณเอามาจัดระเบียบมันเป็นผลในระยะยาวที่คุณสามารถที่จะควบคุมสต็อกของคุณควบคุมการจัดซื้อหรือควบคุมเงินที่ไหลเข้าไหลออกของคุณได้อีกเยอะหรือคุณแค่ไปหาของเก่าของคุณขึ้นมาขายคุณจะคุ้มเลยว่า4วันนั้นมีปริมาณตัวเลขที่มากกว่า คุ้มเกินคุ้มฮะ
นี่ยังไม่บวกกับความสุขของ ทีมงาน
ใช่ค่ะ
ไม่บวกถึงความสุขของลูกค้าที่เข้ามา
นะ
การบริหารธุรกิจที่ส่งผลต่อจิตใจของเรา
ใช่ค่ะ
พี่เล็กครับพอตอนนี้เราเดินในร้านของเราเดินไปบนสต็อกไปตรวจงานทีมงานพูดคุยกับทีมงานของเราเนี่ย
นะ ค่ะ
ส่วนตัวพี่เล็กเองมีอะไรที่เติมเต็มเรื่องของการสั่งสมบุญในการรักษาใจของเราให้ผ่องใสโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้หลายๆท่านก็เข้าร่วมโครงการสร้างโลกสดใสโดยสันติสุขภายใน24
ค่ะ
น.นะครับเข้ากะกันตลอดเลยพอนอกรอบแล้วเนี่ยทำอย่างนี้แล้วส่งผลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ จากการที่เราได้จัดระเบียบนะฮะหลายๆอย่างแล้วเนี่ยถามว่าจริงๆเราแล้วไม่น่าจะมีผลกับการปฏิบัติธรรมแต่ขอบอกเลยว่ามีผลกับการปฏิบัติธรรม 100% เพราะเนื่องจากสัมผัสจากตัวเองเมื่อก่อนเป็นคนที่นั่งสมาธิแต่นั่งแล้วเหมือนกับเราก็ยังไม่นิ่งพอ
ครับ
แต่พอหลังจากที่เราแบบลมความดีสากลมาแล้วได้กลับมาเข้ากะ อันนี้ของพวกเราคือกะตีสี่นะฮะ
อ๋อเหรอครับ
เราต้องส่งผลปฏิบัติธรรมให้กับพระอาจารย์ทุกๆวัน
ครับ ครับ
นะฮะหลังจากนั้นสัมผัสตัวเองได้ว่าไม่ว่าเราจะจัดอะไรที่เป็นระเบียบมันจะมีผลกับการนั่งของตัวเราแล้วก็สังเกตว่าการนั่งตัวเองพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนบางครั้งมองแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกันนะเคยตั้งคำถามว่ามันเกี่ยวกันด้วยเหรอแต่ก็พิสูจน์แล้วว่าเกี่ยวกันจริงๆเพราะทุกครั้งที่เราเห็นอะไรที่มันไม่เป็นระเบียบเราจะรู้สึกมันใจเราขุ่นแต่วันไหนเราเห็นอะไรเป็นระเบียบรู้สึกว่าโอ้นี่ใจเราใสจังเลยนั่งแล้วสบาย
อืม ครับโอ้ดังนั้นการจัดระเบียบภายนอกส่งผลต่อการจัดระเบียบภายในจิตใจและส่งผลถึงการจัดระเบียบความคิดด้วย
นะ ใช่ฮะถูกต้องมากเลยค่ะ
ที่พี่เล็กได้บอกว่าบางทีพอเราจัดระเบียบดีๆปุ๊บมันก็จะเกิด วิธีการแก้ปัญหาเกิดแนวทางการขยายธุรกิจใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็บุญได้ช่องด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
การนั้นช่วงท้ายนี้เชิญชวนท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์ความดีสากลครับ
อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะฮะไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือไม่ได้ทำธุรกิจนะฮะขอเชิญชวนว่าอยากให้มาร่วมความดีสากลเพราะความดีสากลนี้จะเป็นการส่งผลให้กับชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนไปจริงๆอย่างตัวของเล็กเองเล็กมาทำเล็กก็ไม่ทราบเลยว่ามันจะมีผลได้ขนาดนี้แต่จากการที่เรามาเรียนรู้ทำให้เราทราบเลยว่ามันได้ผลจริงๆกับUG5 ตัวนี้อย่างที่ดร.สมเคยกล่าวไว้ว่าแล้วคุณจะรู้เองว่าฤทธิ์ของ UG5 มีฤทธิ์มากขนาดไหน
ครับผม UG5 ก็คือความดีสากล
5 ข้อฮะ
5 ประการนั่นเองนะครับ
ฮะ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับคุณทัยพัศร์ ตรีเวฬุริยากรหรือว่าพี่เล็กเจ้าของธุรกิจ no's bra ย่านโบ๊เบ๊ผู้ที่ผ่านโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมีทั้งเลเวลที่1เลเวลที่2และก็เลเวลที่3ด้วยนะครับท่านได้ให้เกียรติพูดคุยแล้วก็ได้รับประโยชน์มากมายทีเดียวสำคัญที่ความคิดของเรานะครับความคิดนำสู่คำพูดนำสู่การกระทำแต่ทำอย่างไรให้เราคิดดีคิดถูกต้องคิดถูกทางโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลน่าจะเติมเต็มเรื่องนี้ครับและความคิดนี้จะนำสู่ความสุขและความสำเร็จในการดำเนินชีวิตความคิดนี้จะเกื้อกูลส่งผลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมและการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยจึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมี ซึ่งตอนนี้มีเปิดทั้งเลเวลที่1 เลเวลที่2 และเลเวลที่ 3 ต้องบอกว่ารับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ โดยได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ หลวงพ่อทัตตชีโวรองเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย ให้ความเมตตาลงเทศสอนด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ แล้วก็จัดณสถานที่ที่สัปปายะมากๆ นั่นคือศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ให้เวลากับชีวิต ให้โอกาสในการไปพัฒนาธุรกิจ แล้วก็ให้โอกาสในการที่จะเติมเต็ม ให้เป็นนักสร้างบารมีที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปกับโครงการความดีสากลร่วมกันนะครับ ท่านที่สนใจสามารถที่จะสอบถามรายละเอียด หรือว่าจองสิทธิ์เข้าร่วมการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลได้นะครับ กับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการความดีสากลทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC วันนี้ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับ ความดีสากลทุกคนทำได้เราทำได้คุณก็ทำได้
คนทำได้ เราทำได้คุณก็ทำได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะที่ร้าน อย่างน้อยในเกี่ยวกับการดูแลพนักงาน ก็จะอยู่กันอย่างสงบขึ้น <laughs> เพราะว่าปกติก็แบบเป็นคนใจร้อนกันทั้งคู่อยู่แล้วไงคะ ก็พนักงานก็จะมีความสุขขึ้น ตัวเราก็จะมีความสุขขึ้นได้พัฒนาตัวเองด้วยอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะที่มีโอกาสนะคะ ก็เชิญมาเข้าร่วมโครงการนี้ดีมากๆค่ะ อย่างน้อยก็ได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยอะค่ะ
ก็ให้น้องทำความสะอาดห้องกวาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยการพับผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยขึ้นนะคะจับให้มันเข้าพวกพวกเดียวกันก็อยู่ด้วยกันไซส์เดียวกันก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเรียงให้มันเป็นรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้สะดวกในการหยิบ